สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ปี 2566 นะครับ วันนี้วันที่ 1 มกราคม 2566 ผมก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับพี่ๆน้องๆได้รับทราบนะครับ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่กันเลยทีเดียว ข่าวดีที่ว่านั้นก็คือ ปีนี้พวกเราจะเลิกจนกันแล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้มันไม่ใช่ธุรกิจ แต่เป็นการซื้อกินซื้อใช้แล้วมีรายได้ ถ้าหากวันนี้มีคนนำผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า ใช่เลยคอฟฟี่ ที่มีคุณประโยชน์กว่า 39 ชนิด มาจำหน่ายให้กับคุณ คุณอย่าเพิ่งรีบปฏิเสธเขาไปนะครับ พวกเขาเหล่านั้นจะทำให้คุณเลิกจน ทำให้เลิกจนยังไงเราไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยการซื้อกาแฟใช่เลยคอฟฟี่ 1 กล่อง 200 บาท ทุกคนที่มีการซื้อสินค้าเข้ามา จะถูกจัดเรียงในผังที่มีชื่อว่าผังไบนารี่ โดยจะถูกจัดเรียงซ้ายขวาซ้ายขวาลงไปเรื่อยๆ โดยบริษัทบอกว่า ถ้าคุณมีซ้าย 1 ขวา 1 คุณจะได้รับคู่ละ 15 บาท คุณอาจจะมองว่ามันได้น้อย แต่ถ้าหากวันหนึ่งคุณมีทีมงาน ซ้าย 10,000 ขวา 10,000 ก็นำ 10,000 คูณด้วย 15 คุณก็จะได้รับเงิน 150,000 บาท จากการที่ซื้อกาแฟเพียง 1 กล่อง 200 บาท ไม่ได้ขายสินค้า ไม่ได้ชวนใคร ก็ยังมีโอกาสรับรายได้ เห็นไหมครับว่ามันสุดยอดแค่ไหน แล้วคนที่ตัดสินใจช้าเขาจะได้อะไร คำตอบคือได้ครับ บริษัทเห็นความสำคัญของทุกท่านที่ตัดสินใจเข้ามา และอยากให้พี่น้องคนไทยทุกคนได้เลิกจนกันสักที โดยมีการสร้างผังไบนารี่แบบแรนดอม ให้สมาชิกทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะมาก่อนมาหลัง การที่เราจะเข้าไปอยู่ในผังนี้ได้ จะต้องมีการซื้อสินค้า 400 บาทขึ้นไป หรือเลือกซื้อกาแฟ 2 กล่อง ทุกบิลที่มีการซื้อสินค้าเข้ามา จะถูกนำมากองรวมกันไว้ก่อน จะถูกจัดลงผังตอนสิ้นเดือน เป็นการสุ่มโดยระบบคอมพิวเตอร์ จากบนลงล่าง จากซ้ายไปขวา หากระบบประมวลผลออกมาแล้ว เรามีทีมงานใต้ล่าง 100,000 คน บริษัทจะจ่ายให้คนละ 10 บาท ก็คือยอดเงิน 1 ล้านบาท คนหนึ่งสามารถซื้อได้หลายบิลเพื่อลุ้นหลายรางวัล พอเริ่มต้นเดือนใหม่บริษัทก็จะล้างผังนี้ทิ้ง แล้วทำการเก็บสะสมใหม่ เพื่อทำการประมวลผลเมื่อถึงตอนสิ้นเดือน เพื่อให้เราได้ลุ้นรางวัลกันไปทุกเดือนครับ นี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างสำหรับการสร้างรายได้ ซึ่งมีอีกหลายช่องทางที่เราสามารถทำรายได้จากบริษัทนะครับ ซื้อหวยก็ได้ลุ้นเงินล้าน ซื้อกาแฟก็ได้ลุ้นเงินล้านแถมได้กินกาแฟด้วยนะครับ หากสนใจสมัครติดต่อผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้กับคุณได้เลยนะครับ รับของขวัญปีใหม่จากเราโดยการซื้อกาแฟ1กล่อง และอย่าลืมส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ ขอให้เลิกเจ็บเลิกจนสวัสดีปีใหม่ครับ